ข่าวด่วนทุกคน แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจรัวๆนะครับ รถสาวน้อยเพชรบ้านแพง รถบรรทุกของของป่าอำนาจนามวงศาเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดทุกคนทางด้านป่าอำนาจได้มีการอัพรูปนะครับ รถซึ่งเกิดอุบัติเหตุครับ ชนกับทางด้านกระบะสี่ประตูนะครับ แล้วก็มีรถอีกหนึ่งคันเป็นรถวอลโว่นั่นเองครับทุกคน คาดว่าน่าจะเป็นการเบรกกระทันหัน แล้วก็ชนกันแบบโดมิโนนั่นเองครับทุกคน นี่คือข้อความที่ป่าอำนาจได้มีการโพสต์เอาไว้นะ บอกว่าคุณพระคุ้มครองนั่นเองครับ ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถบรรทุกของป่าอำนาจครับทุกคนเป็นรถคันใหญ่ ทะเบียน แปดสองห้าเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ ทะเบียนมหาสารคามครับทุกคนได้มีการไปชนท้าย คาดว่านะครับทุกคนไปชนท้ายกับกระบะสี่ประตูนะครับ ทะเบียนเนี่ย สี่หนึ่งหนึ่งสี่ จังหวัดนครราชสีมานั่นเอง ซึ่งคาดว่าจะเป็นเส้นทางในแถวแถวจังหวัดนครราชสีมาหรือเปล่า เพราะว่าทางด้านป่าอำนาจเนี่ยก็ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าเป็นเส้นทางไหนนะครับ แต่โชคดีครับทุกคนที่ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนั่นเองครับ อุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆครับทุกคน ยิ่งเป็นคนในวงการหมอลำเอง ยิ่งเป็นคนในวงการบันเทิงของเราเองนะครับ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนั่นเองครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้แสดงอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็กำลัง move ไปที่จังหวัดอุดรธานีครับ แล้วก็คนในวงการหมอลำครับทุกคนในการขับขี่ต่างๆ อย่างที่บอกว่าอยู่บนท้องถนนเนี่ยแทบจะทุกวันเลยทีเดียวครับ และบางเส้นทางเนี่ยก็ไม่ชินทาง บางทางก็เปลี่ยวคดโค้งต่างๆ คดเคี้ยวต่างๆ ครับทุกคน ก็ถือว่าแต่ละวันเนี่ยต้องเจอกับสถานการณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับทุกคน เพราะฉะนั้นการขับขี่บนถนนก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนั่นเองครับทุกคน ทางด้านป่าอำนาจก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวเมื่อ ยี่สิบเอ็ด นาทีที่ผ่านมานี้เลยครับทุกคนนะวันนี้ครับทุกคนเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่ดูข่าวนี้อยู่ครับทุกคนก็ต้องขับขี่กันอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยนั่นเองครับ ไม่เขาชนเราเราก็ไปชนเขาครับทุกคนอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยกับคนในวงการบันเทิงอย่างป๋าอำนาจเอง หรือคนในวงการหมอลำเอง หรือจะในวงการไหนๆครับ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนั่นเองครับทุกคน วันนี้ครับทุกคนขอส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันทุกๆคนด้วยกันแล้วกันครับที่กำลังเดินทางอยู่ในตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าถนนในตอนนี้ครับทุกคนบางที่ก็กำลังก่อสร้าง บางที่ก็แบบว่าเอ่อกำลังแบบว่าทนุบำรุงอยู่นั่นเองครับทุกคนก็จะทำให้การขับขี่เนี่ยยากลำบากมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ก็เห็นมีสามคันด้วยกันครับทุกคนที่ได้รับอุบัติเหตุ ก็จะมีทางด้านรถของป่าอำนาจเองนะครับ รวมถึงกระบะสี่ประตู แล้วก็มีทางด้านรถเก๋งยี่ห้อ Volvo นั่นเองครับทุกคนเป็นสามคันนะ น่าจะเป็นการเบรกกระทันหันนะ ถ้าอิมข่าวกระแสเดาไม่ผิดก็คาดว่าจะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ดีมากๆแล้วทีเดียวครับ ซึ่งตอนนี้ทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลัง move จากสุพรรณบุรีนะครับ ไปที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่า ทุกๆการเดินทางล้วนแล้วแต่เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจ และขอคนละหนึ่งกำลังใจครับทุกคนส่งตรงไปถึงป่าอำนาจนามวงศานั่นเองครับทุกคน หากไปดูแล้วครับทุกคนน่าจะเป็นรถของป่าอำนาจเองครับทุกคนที่ไปชนรถกระบะสี่ประตูนะครับ ซึ่งต้นสายปลายเหตุเนี่ยเราไม่ทราบจริงๆครับทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งเราบอกว่าอุบัติเหตุหรือว่าข่าวอุบัติเหตุไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยจริงๆครับทุกคนกับคนในแวดวงการหมอลำหรือคนที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีครับทุกคนโชคดีมากๆครับที่ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนั่นเองครับ สภาพของกระบะครับทุกคนท้ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยับเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รถของป่าอำนาจเองเป็นรถบรรทุกของนะครับทุกคนก็ข้างหน้าเนี่ยก็ยับเช่นเดียวกันนะครับทุกคนก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมาย บางคนเนี่ยก็บอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขอให้ป๋าอำนาจและทีมงานทุกคนปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ สู้ๆนะครับป๋าอำนาจเดินทางด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ขอให้ปลอดภัยในทุกๆเส้นทางนะครับ มาเด้อขวัญเอ๋ยป๋าอำนาจนะครับ ขอให้ทุกคนไม่ได้รับอุบัติเหตุ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆเส้นทางนั่นเองนะครับ โชคดีมากๆ ไม่มีใครเป็นอะไรนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าท่ามกลางแฟนคลับนะครับ แล้วก็แฟนๆหมอลำครับ ที่เข้าไปส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับทุกคน เป็นรถของป๋าอำนาจเองเลย แต่รถของสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้สึกว่าจะยับด้านหน้าครับทุกคน คือยุบไปด้านหน้าไม่ใช่ยับเนาะ ยุบไปด้านหน้าครับ อ่า ตรง ตรงที่เขียนเอาไว้ ห้าศูนย์ศูนย์ นั่นแหละครับ แล้วก็เป็นเลขทะเบียนนี้ก็เราได้เห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นประจำสำหรับรถคันนี้นะครับ แปดสองห้าเจ็ดหนึ่งสอง ทะเบียนจังหวัดมหาสารคามนั่นเองครับ ซึ่งกำลังเดินทางครับทุกคนไปที่จังหวัดอุดรธานีวันนี้นั่นเองครับทุกคน ซึ่งคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างที่บอกนะครับว่าได้เดินทางกันทุกวันจริงๆครับทุกคนนะ เดินทางทุกวันแล้วก็ ต้องใช้ชีวิตอยู่บนถนนเนี่ยแทบจะทุกวันเลยทีเดียวสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นวงหมอลำที่คือต้องบอกว่ากระแสแรงและที่สำคัญเลยคือแต่ละจังหวัดเนี่ยก็อยากจะให้ไปแสดงถูกไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละการเดินทางเนี่ยครับทุกคนต้องได้รับการเดินทางที่ไม่คุ้นน่ะต้องบอกแบบนี้บางทีไม่ไม่ชินเส้นทางแบบนี้ครับทุกคนหรือบางทีแบบ เส้นทางเปลี่ยวเส้นทางคดโค้งเส้นทางคดเคี้ยวต่างๆต้องได้เจอในทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนส่งกำลังใจไปให้ทางด้านทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับข่าวอุบัติเหตุแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับอ่ะเท่าที่เราไปดูแล้วนะทุกคนทางด้านรถกระบะสี่ประตูเนี่ยก็ได้มีการชนนะชนกับฟุตบาทหรือว่าชนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็นปูนที่กั้นกับกับทางถนนนะครับทุกคนนะด้านหน้าเนี่ยก็น่าจะยับเลยแล้วก็ด้านหลังก็ยับพอสมควรเลยนั่นเองครับทุกคนนะทะเบียนรถนะครับกไก่ลอลิงสี่หนึ่งหนึ่งสี่นั่นเองครับทะเบียนจังหวัดนครราชสีมาเพราะฉะนั้นคาดว่าเนี่ยเหตุก็น่าจะเกิดแถวจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับทุกคนเพราะว่ากระบะเนี่ยทะเบียนนครราชสีมาเนาะ อ่ะสามคันเลยอ่ะสองคันเลยครับทุกคนอีกหนึ่งคันเนี่ยเป็น Volvo นะครับเป็น Volvo ด้วย นั่นแหละครับทุกคนอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับก็น่าจะมีประกันกันอยู่เนาะทุกคนก็น่าจะเป็นประกันแหละที่เข้ามาดูแลในส่วนนี้นั่นเองครับทุกคนอ่ะก็โชคดีมากๆที่ไม่ได้มีใครได้รับอันตรายใดๆคือเท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นการเบรกนะครับเบรกแบบกระชั้นชิด นะครับทุกคนน่าจะเป็นการเบรกกระชั้นชิดนั่นเองซึ่งป๋าอำนาจก็ได้โพสต์เอาไว้เมื่อ ยี่สิบเอ็ด นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคอมเมนต์มาส่งกำลังใจให้กับป๋าอำนาจนามวงศาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเดินทางบนท้องถนนด้วยกันแล้วกันนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ